เวลากลับจากบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องเชื้อโรคคือกลับมาแล้วแบบอยากเจอหน้าลูกแต่กอดก็กอดไม่ได้ก็คืออาบน้ำล้างหน้าอะไรแบบ
ให้เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยใช่
ต้องเป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะอารมณ์
น้องไม่ค่อยป่วยใช่ไหมคะ
ไม่ป่วยไม่ไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะเพราะเรา safe safe อยู่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะเลี้ยงง่าย
เชื่อว่า เอฟ ซี ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เปาวลี พรพิมล และ เอฟ ซี ของป๋ากิ๊ก เกียรติ กิจเจริญ กลายเป็น เอฟ ซี ของน้องแสนดีไปด้วย เพราะยังคงเฝ้าดูการเติบโตของสาวน้อย ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของครอบครัวนี้อย่างเกินร้อยและจากที่แฟนๆ มีคอมเมนต์ว่าติดตามดูความน่ารักของซุปตาตัวจิ๋วคนนี้แทบทุกคลิป แน่นอนว่าตลอดการติดตามมานานถึง เก้า เดือน คงพูดได้เหมือนกันว่าน้องแสนดีเป็นเด็กสดใส ร่าเริง อารมณ์ดี ที่สำคัญไม่เคยเห็นว่าน้องป่วยเหมือนเด็กทั่วไป ซึ่งเด็กบางคนเขาออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่น เพราะเกิดมาในยุคโรคระบาดรุนแรงนั่นเอง จึงทำให้มีเสียงชื่นชมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ว่าเลี้ยงลูกสาวได้ดีมากๆ ยิ่งพักหลังๆ แม่เปาออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น แถมเริ่มมีงานคู่กันมากขึ้น แต่ก็ไม่เคยพาโรคภัยกลับบ้านด้วยสักครั้ง อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เปาวลีกับน้องแสนดีออกงานอีเวนต์ด้วยกัน ในงาน Pureen Thinking About Baby and You เติบโตด้วยรักเคียงข้างด้วย Pureen ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆ หายห่วงได้เลย เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม่เปากับพ่อเอิร์ธมีการ save ความปลอดภัยให้น้องแสนดีเป็นอย่างดี นอกจากพี่เลี้ยงอย่างป้าพานจะตามประกบดูแลไม่ห่างแล้ว ยังมีพี่เลี้ยงอีกคนที่คอยถือขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดให้ญาติทุกคนที่จะมาแตะเนื้อต้องตัวน้องแสนดีทุกครั้งและจากการที่แม่เปาได้แชร์ประสบการณ์เลี้ยงลูกบนเวที กับอาจารย์แพทย์หญิงวรีรัตน์ยมจินดา ในหัวข้อการเลี้ยงลูกให้สุขภาพดี ก็ทราบว่าแม่เปามีวิธีเลี้ยงลูกด้วยความระวัง แถมทุกคนในครอบครัวยังพร้อมใจกันปรับตัว มาใช้ผลิตภัณฑ์เด็กเหมือนน้องแสนดีอีกด้วย
มีความกังวลคะในการที่เลี้ยงน้องแสนดี
เขาเกิดมาในยุคที่โอ้เชื้อโรคเยอะแยะมากมายแล้วยิ่งเราเนี่ยต้องไปเจอผู้คนมากมายค่ะอย่างช่วงนี้หนูต้องออกคอนเสิร์ตด้วยถ่ายหนังด้วย
ค่ะ เนาะหลายอย่างเลย
นะคะหลายอย่างเลยเวลากลับจากบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องเชื้อโรคการที่เราจะแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรกับเขาเนี่ยมันก็ต้องอ่อนโยนด้วย
อ่า
อย่างอย่างเราใช้เอ่ออย่างแอลกอฮอล์หรือว่า
ก็จะแรงไปสำหรับน้อง
จะแรงไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องใช้แบบอย่างเดียวกับเขาเลย
ทุกคนในครอบครัวก็ตอนนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กแล้ว
ใช่ใช้ของเด็กไปเลยค่ะอย่างแบบว่าเราออกไปข้างนอกมาไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะไปงานมากลับมาบ้านก็ต้องอาบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้ว ล้างมืออะไรเงี้ยให้สะอาดอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าไฮจีนไปเลยนะ
ใช่ก็ต้องแบบว่าเรื่องความสะอาดแล้วก็ ซื้อผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่ไม่ทำลายผิวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะมีเบสิกอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเราป้องกันอะไรได้จะส่งเสริมยังไงให้ตัวเขาผิวเขาแข็งแรงขึ้นเนาะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมที่จะเข้ามา ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุด เพราะส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้คิดเนาะ ทุกอย่างที่เราสัมผัสมาจากภายนอก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพ่อแม่มาหาหมอเนาะหมอเป็นหมอเด็กเนาะ
ค่ะ
อาจจะชอบบอกว่าไม่มีใครในบ้านไม่สบายเลยค่ะเออก็คือจริงๆคุณอาจจะไม่ป่วยเนาะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ carry เชื้อโรคมานำพาเชื้อ่โรคมาสู่ลูก
ใช
เพราะฉะนั้นกลับมาจะไปอีเวนต์หรือไปอะไรก็แล้วแต่คุณเปาอาบน้ำก่อนนะคะ
ใช่
เว้นความคิดถึงลูกไปสักห้านาทีนะคะ
คือกลับมาแล้วแบบอยากเจอหน้าลูก แต่กอดก็กอดไม่ได้ มันต้องทำให้เสร็จภารกิจก่อนก็คืออาบน้ำล้างหน้าอะไรแบบ
ให้เรียบร้อยก่อนใช่ค่ะ
เรียบร้อยใช่
อย่างไรก็ตามทางด้านป้าพานพี่เลี้ยงซึ่งดูแลน้องแสนดีมาตั้งแต่เกิด ยืนยันกับผู้สื่อข่าวช่วงหนึ่งว่า น้องแสนดีเป็นเด็กอารมณ์ดีและเลี้ยงง่ายจริงๆ
เด็กน้องน้องเป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
เด็กสดใสร่าเริง
ใช่ค่ะเลี้ยงง่าย
น้องไม่ค่อยป่วยใช่ไหมคะ
ไม่ป่วยไม่ไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะ
อืม
ฉีดยาหรือว่าให้วัคซีนอะไรก็ก็ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แล้วพาน้องมางานแบบนี้กลัวกังวลไหมคะ
อ่า ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะเพราะเพราะเรา safe safe อยู่ค่ะ
อ๋อ มีอะไรอยากฝากถึง เอฟ ซี น้องแสนดีบ้างคะ
ก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ค่ะ น้องก็เป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะเลี้ยงง่ายค่ะ